SPMS EST ฉลองครบรอบ 25 ปีเปิดตัวเบียร์ใบหยก แบรนด์แอมบาสเดอร์ฟิล์มกรองแสง 3M บริษัท SP Marketing and Sales 2001 จำกัด และบริษัท EST 2014 จำกัด ในฐานะผู้จัดจำหน่ายฟิล์มกรองแสง 3M อย่างเป็นทางการรายเดียวในประเทศไทย จัดงานเฉลิมฉลองครบรอบ 25 ปีแห่งความสำเร็จ พร้อมเปิดตัวแบรนด์แอมบาสเดอร์คนใหม่ คุณเบียร์ใบหยก ผู้บริหารนิวเจนแห่งตระกูลใบหยก ตอกย้ำภาพลักษณ์ฟิล์มกรองแสงรายแรก และเป็นแบรนด์คุณภาพระดับโลกที่ทันสมัย และตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์กลุ่มลูกค้ายุคใหม่ พร้อมยกระดับบริการด้วยเครือข่าย 3M Pro Shop SPMS EST เดินหน้ายกระดับประสบการณ์ลูกค้าด้วย 3M Pro Shop ร้านค้าที่ได้รับรองมาตรฐานสูงสุดจาก 3M สำหรับการติดตั้งฟิล์ม 3M และผลิตภัณฑ์ดูแลรถยนต์แบบครบวงจร
ก็ส่วนตัวผมนะครับจริงๆดีใจอยู่แล้วครับวันนี้ได้เปิดตัวแบรนด์ ambassador คนแรกของฟิล์มกรองแสงรถยนต์นะครับเราก็ดีใจมากๆนะครับแล้วก็หวังว่าทุกคนจะติดตามคุณเบียร์แล้วก็ ฝากสั่งฟิล์ม 3M ไปด้วยกันครับแต่ที่อย่างที่เล่าเลยครับคุณเบียร์เป็นคนที่รักรถนะครับผมก็มองว่าคุณเบียร์ต้องเลือกสิ่งที่ดีสุดแล้วแล้วก็มองว่าเขาเนี่ยเข้าถึงกลุ่มลูกค้าที่หลากหลายของเรานะครับแล้วก็ไลฟ์สไตล์เนี่ยของเขาเนี่ย ทุกคนทุกเพศทุกวัยเนี่ยสามารถเข้าถึงได้เราก็จะรู้สึกว่าแบรนด์เราเนี่ยเป็น user friendly มากขึ้นนะครับเข้าถึงได้ง่ายยิ่งขึ้นเป็น ที่หนึ่งในใจของลูกค้าได้มากยิ่งขึ้นครับ
ได้ครับ 3M เองเรามีนวัตกรรมมาตลอด 120 กว่าปี แล้วก็ 3M ประเทศไทยอยู่มาเกือบ60 ปีแล้ว เพราะฉะนั้นผมมั่นใจว่านวัตกรรมต่างๆ สินค้าต่างๆ ที่มีคุณภาพตอบโจทย์ของการใช้งานของผู้ใช้งาน แล้วก็ผู้ประกอบการแน่นอนครับ
จริงๆเราอย่างที่ผมเล่าไปคร่าวๆตะกี้นะครับเราก็จะมีตั้งแต่ทั้งเรื่องของออฟไลน์แล้วก็ออนไลน์ต่างๆเราพยายามทำ O2O strategy นะครับเราพยายามให้ลูกค้าเนี่ยเข้าถึงเราจากทางออนไลน์นะครับแล้วก็ไปพบเราในออนไลน์ที่ในออฟไลน์นะครับที่เป็นเครือข่ายขายของเราเพื่อได้ประสบการณ์ที่ดีที่สุดสำหรับลูกค้า
ก็ดีใจครับ เพราะว่าได้ทำอะไรที่มัน ทำอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ใช้อะไรที่ใช้อยู่แล้ว แล้วก็ดีใจและภูมิใจที่จะได้บอกกับคนที่ติดตามเราอะครับ อันนี้น่าจะเป็นสิ่งที่ผมรู้สึกสบายใจที่สุดครับ คือจริงๆ มาตรฐานของ 3M อ่ะเขาดี อยู่แล้วนะครับ แล้วยิ่งเขาเรียกว่าบริการตอนติดตั้ง บริการหลังการขายอันนี้ผมว่าสำคัญ มันไม่ใช่แค่ฟิล์มดีแล้วมันจะจบ ผมว่ามันอยู่ที่ช่างอยู่ที่เขาเรียกพนักงานทีมงานด้วยครับอันนี้สำคัญมากครับ
ก็จริงๆขอบคุณนะครับเครือข่ายพันธมิตรลูกค้าเราทั้งหมดนะครับที่มาร่วมงานในวันนี้แล้วก็ สำคัญอย่างยิ่งครับขอบคุณลูกค้าทุกคนนะครับที่เชื่อมั่นในแบรนด์ 3M นะครับในฟิล์มกรองแสงหรือแม้กระทั่งฟิล์มใสกันรอย ก็อยากจะขอบคุณทุกท่านจริง
ขอบคุณทาง EST SPMS นะครับ แล้วก็คุณเบียร์ด้วยซึ่งเป็น อินฟลูเอนเซอร์แล้วก็ผู้บริหารธุรกิจที่ประสบความสำเร็จเพราะฉะนั้นผมมั่นใจว่าคุณเบียร์จะต่อยอดความมั่นใจของแบรนด์ 3M นะครับ แล้วก็เข้าไปนั่งอยู่ในใจของ
ครับ
ผู้ต้องการรายใหม่ๆแน่นอนครับ
3M นะครับก็แน่นอนชื่อแค่ชื่อก็เท่แล้วนะครับ 3M เพราะว่า มาตรฐานแล้วก็ worldwide นะครับ100 กว่าปี
ครับ
มันไม่ใช่เรื่องเขาเรียกบังเอิญหรือเรื่องเขาเรียกว่า ฉาบฉวยแน่นอนนะครับ ก็ฝาก 3M นะครับใครที่รักรถตัวเองนะแล้วก็คิดจะเปลี่ยนฟิล์มหรือซื้อรถใหม่หรือถึงอายุเปลี่ยนหรือยังไม่ถึงอายุเปลี่ยนอยากลองใช้นะครับผมว่าก็ฝาก 3M ด้วยครับไม่ใช่เฉพาะฟิล์มกรองแสง
ครับ
กันรอยก็สำคัญนะครับเพราะว่าถ้าเรารักรถเนี่ยเราต้องหาอะไรมา เนาะเขาเรียกว่าคลุมรถ
Protect
protect รถนะครับ
ใช่ครับ
ประมาณนั้นครับฝาก 3M ด้วยครับ